สายธารจะเหือดแห้งหากป่าแล้งไร้ร่มเงา ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ค่ะ
ช่วงลำดับต่อจากนี้ไป ท่านจะได้รับฟังรายการ อนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ ดำเนินรายการโดย ดีเจนายหนังมนูนกำเนิดทอง
เราเป็นคนใต้อย่าได้ลืมเลือน เราเป็นคนใต้อย่าได้ลืมเลือนช่วยกันตักเตือนและโลกโลกล้านล้าน วัฒนธรรมบ้านเราและสืบทอดยาวนาน วัฒนธรรมบ้านเราสืบทอดยาวนานโกยาตายายให้ไหวของดีของดีแล้วให้ไหวของดีหนุ่ยเออ
เกิดมาชาติหนึ่งต้องทดแทนแผ่นดินเกิดการรักษาวัฒนธรรม คือการรักษาชาติสำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบ ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกับรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยผมศิลปินมานุนกำเนิดทอง หลังจากที่เว้นวรรค การดำเนินรายการไปหลายอาทิตย์นะครับเพราะว่ามีภารกิจ ยุ่งยากมากมายหลายเรื่องนะครับเอากันที่เรื่องนะครับแต่ว่าหลายเรื่อง มาปนกันหมดมันจะก็ไม่ไหวนะครับมันก็ไม่ทันกันเลยว่า เว้นวรรครายการไปช่วงหนึ่ง วันนี้ก็มาเริ่มต้นกันไหมนะครับมาเริ่มต้นกันไหม นะครับ สวทตรัง ก็คือเป็นสื่อของรัฐที่ ต้องนำพาเรื่องราวของสาระความรู้ เรื่องราวของเข้าราชทางราชการ นะครับและก็เรื่องอะไรที่มันเป็นสร้างสรรค์ของระดับ บ้านเมือง นะครับมีข่าวข่าวอะไรกลับมาฟังสวท จะได้มีข่าวสารข้อมูลที่เชื่อถือได้และค่อนข้างชัดเจนความเคลื่อนไหวของรัฐบาลของบ้านเมือง สวทตรังนะครับโดยท่านผู้อำนวยการสุภาดวงนุย นะครับท่านก็บริหารอยู่ที่นี่เออพวกเราในรายการ อนุรักษ์วัฒนธรรมใต้นี่เขาเรียกว่าเครือข่ายภาคประชาชน ที่เข้ามามีส่วนร่วมหลายๆรายการในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็มาสร้างสีสันมาให้พี่น้องได้รับรู้ข้อมูลจากผู้ประสบการณ์โดยตรง นะครับไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องอปมช เรื่องสุขภาพอะไรเหล่านี้นะครับ มาพูดคุยกัน ด้วยใช้ชื่อของสวทตรังนะครับ รายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้นี่ครับที่จริงผมก็โพสต์เรื่องทั่วๆไปนะครับท่านผู้ฟังครับ เรื่องทั่วๆไปที่พบเห็นนะครับ ถ้าเราเล่นเรื่องวัฒนธรรมอย่างเดียวมันก็ เป็นการน่าเบื่อซ้ำซาก แต่วัฒนธรรมคืออะไรนะครับวัฒนธรรมก็คือว่าสิ่งที่ปฏิบัติต่อกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่บรรพบุรุษ มีวัฒนธรรมมันหลายอย่างนะครับคำว่าวัฒนธรรมนี่ครับท่านผู้ฟังครับ มันมีหลายอย่างวัฒนธรรมการแสดงวัฒนธรรมการกินวัฒนธรรมการแต่งกาย หลายๆอย่าง ส่วนใหญ่เวลาเขาเล่นเนี่ยมันจะรวมไปถึงว่า ประเพณีและวัฒนธรรมนะ ถึง ประเพณีและวัฒนธรรมในของชนชาติในโลกนี้นะครับ ก็มีกัน ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องถึงต่างประเทศแต่ประเทศไทยเรา <coughs> ภาคเหนือเขาก็ไปอย่างหนึ่งภาคใต้ไปอย่างหนึ่งภาคกลางภาคอีสานก็เรียกวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษเราได้สร้างกันเอาไว้ ถึงมีหลากหลายมากมาย นั่งลุงโนราภาคใต้บ้านเราเนี่ยนั่งตะลุงมโนราลิเกปาโรงแง่งนี่ก็เรียกว่าวัฒนธรรม <coughs> ก็ไปกับ วัฒนธรรม <coughs> การแสดง วัฒนธรรมนี้จะแยกเป็นประเภทประเภทนะครับปัจจุบันในวัฒนธรรมถูกกลืนหายไปเพราะเขาเรียกว่าความทันสมัยของเทคโนโลยีอะไรต่างๆเหล่านี้ วัฒนธรรมของตะวันตกเข้ามาในเอเชียบาง ก็ไกลๆไปตามก็มั่งก็ว่ากันไปตามเรื่องตามเรา ทั้งนี้และทั้งนั้นเราก็ไม่ลืมวัฒนธรรมของเรานะครับ วัฒนธรรมของเราหนึ่งคือการ ความเป็นอยู่แบบเรียบง่าย ความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายการสำนึกในบุญคุณของแม่ครูบาอาจารย์ ผู้น้อยต้องเคารพผู้ใหญ่นะ การกินเรากินกันอยู่ปันปลื้อแต่งกายเราแต่งกันปันปลื้อแต่ว่า ปัจจุบันนี้ก็เราต้องเกณฑ์นะครับ เขาเรียกว่าวัฒนธรรมของตะวันตกนี่ก็กลืนกันกลืนไปทั่วโลกเลยนะครับ ทางทางที่บางแห่งเขาก็มี ทุกแห่งเลยครับจะมีวัฒนธรรมเป็นของตัวเองทั้งหมดแหละในโลกนี้นะแต่พอความทันสมัยเทคโนโลยีมากขึ้นทันสมัยมากขึ้นโซเชียล เอ่อโซเชียลมันทั่วถึงกันไปหมดนะครับ โซเชียลนี่ ตอนนี้ลำมาถึงยุค เอ ไอ แหละบ้านเมืองสังคมโลกนี่ครับ มันถึงยุค เอ ไอ นะที่ว่าเรียกว่าที่เขาเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์ นะครับ รู้เท่าทันหมด อ่าใน เอ ไอ เป็นการก็เรียกปัญญาประดิษฐ์โดยเทคโนโลยีในในเรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่องโซเชียลเรื่องออนไลน์พวกนี้มัน มันย่อโลกมามากนะครับซึ่งเราก็ต้องต้องตามให้ทัน แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ลืมของเก่านะครับเราไม่ลืมความเป็นตัวตนของตัวเอง ซึ่งเทบรรพบุรุษก็ได้สร้างเอาไว้เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเป็นสิ่งที่ดีในมวลของมนุษยชาติเนี่ยการอยู่การเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ ไม่เอารัดเอาเปรียบไม่ เห็นแก่ตัวกันนะครับศิลปะวัฒนธรรมนะศาสนาศิลปะวัฒนธรรมส่วนมากเวลาแรงเนี่ยก็จะแล่งไปศาสนาศิลปะวัฒนธรรมเล่งโขกันไปคือต้องมีคำว่า ศาสนาในคำมาเกี่ยวข้องด้วยเรื่องคุณธรรมจริยธรรม สามอย่างเหล่านี้เวลาพูดเวลากระทำเนี่ยมันจะสอดคล้องกันไปหมดนะครับ สอดคล้องกันไปเราต้องมีศาสนา ประเพณีวัฒนธรรมอะไรเราเนี่ยทุกชนชาติก็จะมีกันหมดนะครับ เมืองไทยเราก็เหมือนกัน นะครับหลายๆอย่าง ประเพณีแต่ถ้าเป็นประเพณีคืออะไรบางคือประเพณีมันเป็นเดือนสิบเนี่ยประเพณีหลักๆก็เรียกที่มีมา สมัยโบราณกาล ก็มีประเพณีเดือนสิบ นะเดือนสิบของเราเนี่ย นะครับ ไม่นานก็แล้ว ซึ่งที่มีการ ประเพณีลอยกระทงอะไรต่างๆเราเนี่ยนะครับ ประเพณีวัฒนธรรมจะคู่กันเสมอศาสนาศิลปะวัฒนธรรมนะ ต้องมีคำว่าศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคือหนึ่งเราต้องมีคุณธรรมจริยธรรม เรามีเรื่องราวของศีลต่างๆอะไรเนี่ยคือ การที่ประเทศไทยพุทธนะครับการนับถือเบื้องต้นคือศีล ทำได้ทั้งหมดหรือทำได้ไม่ทั้งหมดก็สุดแล้วแต่ นะครับเอ่อคือที่นี้ฮะคืนการไม่มีโอกาสไป เอ่อแลมโนราเออไปถึงมโนราไกเลี่ยมก็มาแสดงที่ เอ่อ วัดทงหินพุทธนะครับเขาไปถึงดูออกเขาประยุกต์เขาเรียกอะไรไปถึงดูมโนราวัว เป็นมโนราที่เขาประยุกต์ขึ้นมา คนรุ่นใหม่ก็แหล่ได้คนรุ่นเก่าก็แหล่ได้ คือก็เรียกแลถึงวัฒนธรรมนะครับทุกอย่างนะครับมันต้องประยุกต์ให้เข้ากับยุค สมัย นะครับ ถ้าเราไม่ประยุกต์บางเนี่ยก็เรียกว่ามันทำให้สู้ง่ายไปได้อ่า มันมโนราเนี่ยก็เพิ่มจังหวะให้เร็วขึ้นขาการรำนี่ก็ เรามาดัดแปลงให้มันดูดีขึ้นแล้วก็ ชุดมโนราก็ปรุงแต่งให้มันดูเด่นสง่ามากขึ้น ก็เรียกทุกอย่างนะครับวัฒนธรรมด้านการแสดงก็เรียกมโนรา ก็ดูโอเคคนก็เยอะคนก็ให้ความสนใจมาก ถ้าว่าคนให้ความสนใจมากคนแลมากคือว่าเขาก็ประยุกต์ได้สำเร็จนะตอบโจทย์ที่เขาเรียกนะครับ ก็เหมือนหนังตะลุงของน้องเดียวอ่ะหนังตาบอดหนังเทียตาพิการ เขาก็ประยุกต์หนังตะลุงนะครับจากจอแหลกไปจอใหญ่ตัวหนังตะลุงจากตัวแหลกเป็นตัวใหญ่ ก็ทำให้คน มาแลหนังตะลุงมากขึ้น อ่าก็เลยเป็นการอนุรักษ์หนังตะลุงตรงนี้ไปในตัวเป็นการสร้างต่อไปในตัว นะครับต้องยอมรับนะครับว่าการแสดงวัฒนธรรมด้านการแสดงนี่ ก็ทุกประยุกต์ไปตามยุคตามสมัยทุก ทุกประเภทนะครับ ทางภาคเหนือก็เหมือนกันก็ประยุกต์พัฒนากันไปตามเรื่องตามราวตามกาลเวลา ถ้าเล่นกันแล้วแบบเดิมเกินไปคนไม่แลก็ ถือว่าเราก็ล้มเหลวในการอนุรักษ์ นะครับ ครับยังอยู่ในรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ มีข้าวบริการกันนิดหนึ่งก็ได้ขึ้นก็ได้ไปร่วมงานฌาปนกิจศพของท่านดีเจเมธี หรือว่าพี่พอดของเรานะครับที่วัดคลองน้ำเจ็ด แล้วก็วันจันทร์วันจันทร์นี้ก็ประชุมเพลิง ก็ก็เรียนมาอย่างญาติมิตรเพื่อนฝูง ในวงการดีเจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการดีเจนักจัดรายการ ครับดีเจเมธีจำเจคงหรือว่าพี่พอดก็ได้ เสียชีวิตนะครับ ทำเป็นกุศลศพที่วัดคลองน้ำเจ็ด ตอนเช้าวันจันทร์นี้ประชุมเพลิงนะครับเป็นการประชุมเพลิง กับหมากับผมขอแต่แต่ไม่อยากจะพูดเลยนะครับว่า ต้องเดินงานฌาปนกิจกันมากมายทีเดียวแต่เมื่อที่เคยคุยนะครับว่าเราก็มีเพื่อนฝูง มีมิตรรักเพื่อนฝูงมากเวลา สูญเสียบุพการี พี่น้องเพื่อนฝูงก็ต้องไปแสดงความอาลัยกันไปตามเรื่องตามราว นะครับเรื่องปกติอย่างนี้ต้องทำงานนะครับยังไม่ได้ไป วันนี้มาฝนอินนะครับอันนี้ฝนอินอย่าแบบว่ามาก้าวมาเทส่วนเทอย่างงามเทนาทำตายนะครับ <laughs> มาพักผ่อนด้วยแล้วก็มา เคลียร์เรื่องในช่วงในส่วนแลตัดหน่อไม้หน่อแม่ปลูกกันหน่อไว้ นี่ในคณะพูดดำเนินรายการนี้อยู่ที่ ส่วนไหนต้อยนะครับส่วนไหนต้อยสร้างมน หน่อมันขึ้นเยอะก็มาแทงออกเสียมั่ง <laughs> เรื่องนี้นะครับเป็นการดูแลสุขภาพเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งครับ กับรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ผมศิลปินมานนท์กำเนิดทอง แต่ตอนนี้คุณปรีชาพลสิ้นอนันต์ฝ่ายเทคนิคของรายการ โยที่ทางสถานี ก็เวลาอย่างเลือกพอสมควรนะครับให้คุณปรีชาพลได้เปิดเพลงได้ฟังกันไปก่อนผมก็ได้แทงโน้ไม้ต่อ ได้ยกแยกยกแยกฝนฟ้าก็ ครึมครึมกันมาแล้ว อย่าลืมครับพี่น้องครับท่านผู้ฟังครับว่าการดูแลสุขภาพ พักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลายบางดูแลสุขภาพสำคัญพ่นฝ่านี่อย่าตาให้มันมาน่ากลัวมากครับปัจจุบันนี้ ห่วงใยดูแลสุขภาพและทุกท่านนะครับครับสวัสดีครับผมศิลปินอนุนรับเนื้อทอง รายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ สวัสดีครับผม
จะออกเรือไปจนสุดขอบฟ้าถ้าได้ปลามา กลับมาคงโชคดี แม่ย่านางเรือโปรดดลบันดาลให้ลูกที ให้ปลอดภัยประสบชัยโชคดีทั่วทั้งท้องนาทีปูปลามีมากมาย ยำอัศดงจวนคำลงแล้วนอ ยำอัสดงจวนคำลงแล้วนอโอ้เจ้าแดงลูกพ่อ เจ้าอย่ากวนให้แม่ตี จงคอยดูแล น้องให้ดีดี ไม่เที่ยวไปไกล นะแดงคนดี มาพ่อหอมแก้มทีพรุ่งนี้แล้วเจอกัน จะออกเรือไปจนสุดขอบฟ้าถ้าได้ปลามา กลับมาคงโชคดี แม่ย่านางเรือโปรดดลบันดาลให้ลูกที ให้ปลอดภัยประสบชัยโชคดีทั่วทั้งท้องนาทีปูปลามีมากมาย ยำอัศดงจวนคำลงแล้วนอ ยำอัสดงจวนคำลงแล้วนอโอ้เจ้าแดงลูกพ่อ เจ้าอย่ากวนให้แม่ตี จงคอยดูแล น้องให้ดีดี ไม่เที่ยวไปไกล นะแดงคนดี มาพ่อหอมแก้มที พรุ่งนี้แล้วเจอกัน
ยามฝนตกมา น้ำตาพี่รินไหล คิดถึงดวงใจ อาลัยถึงภาพความหลัง ที่สองเราเคยหยอกล้อยังจำได้ไหม สายฝนโปรยปลายแล้วใส่เจ้าไม่ลบบาน พี่นี้เฝ้าคอยด้วยใจที่ยังเป็นห่วง ไม่เคยลอกลวงให้เจ้านั้นต้องช้ำใจ มอบรักให้เธอ มอบให้ด้วยความจริงใจ ที่เจ้ามอบให้ สุดท้ายคือรอยน้ำตา เจ้าอยู่ที่ไหนทำไมถึงไม่กลับมา หรือลืมสัญญา ฝากไว้ให้พี่ชื่นใจ ลืมแล้วใช่ไหม ดอกยางที่บ้านหลังสวน บัดนี้ร่วงโรยโรยร่วงลงกลางพื้นดิน นางลุงโนราเจ้าคงจะลืมไปแล้ว เคยส่งเสียงแจ้วไปแล้วไม่คิดลบบาน คิดถึงส่วนยางลูกต่อลูกเนียงลูกเรียง คิดถึงควรเนียงบางเรียงบานเจ้ามังไม้ เจ้าอยู่ที่ไหนทำไมถึงไม่กลับมา หรือลืมสัญญา ฝากไว้ให้พี่ชื่นใจ ลืมแล้วใช่ไหม ดอกยางที่บ้านหลังสวน บัดนี้ร่วงโรยโรยร่วงลงกลางพื้นดิน นางลุงโนราเจ้าคงจะลืมไปแล้ว เคยส่งเสียงแจ้วไปแล้วไม่คิดลบบาน คิดถึงส่วนยางลูกต่อลูกเนียงลูกเรียง คิดถึงควรเนียงบางเรียงบานเจ้ามังไม้ คิดถึงควรเนียงบางเรียงบานเจ้ามังไม้ คิดถึงควรเนียงสงขลาบานเจ้ามังไม้
สายฝนที่โปรยปลายลมโชยที่พัดมา รู้ไหม ฉันคิดถึงใคร อยู่ทุกวัน ก็มีแค่เพียงเธอเพราะเธอคือดวงใจ ของฉันที่ฉัน มี แต่วันนี้ต้องห่างห่างกันไปแสนไกล จนสุดขอบฟ้า ทะเล ยังกันกลาง เวลาแสนเนิ่นนานจะผ่านแม้นาที เป็นดังขัวปีที่คืบคลานเชื่องช้า กับการรอคอยที่ทรมานยิ่งลมพัดมายิ่งเอาใจ มองเดือนมองดาวไม่สดใส หมดเหมือนใจเราที่อ่อนล้า ฉันคิดถึงเธออยู่สองเวลา ตื่นกับนอนยังหลับฝันทุกคืนฉันคิดถึงเธอทุกวันไม่เว้นนั่งยืนอยากจะรู้เธอคิดถึงฉันไหม กับการรอคอยที่ทรมานยิ่งลมพัดมายิ่งเอาใจ มองเดือนมองดาวไม่สดใส หมดเหมือนใจเราที่อ่อนล้า ฉันคิดถึงเธออยู่สองเวลา ตื่นกับนอนยังหลับฝันทุกคืนฉันคิดถึงเธอทุกวันไม่เว้นนั่งยืนอยากจะรู้เธอคิดถึงฉันไหม ฉันคิดถึงเธออยู่สองเวลา ตื่นกับนอนยังหลับฝันทุกคืนฉันคิดถึงเธอทุกวันไม่เว้นนั่งยืนอยากจะรู้เธอคิดถึงฉันไหม อยากจะรู้เธอคิดถึงฉันไหม